สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ 097-019-5618 แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ เรามาเริ่มกันที่ มีดสาริกาเลื่อนสมณศักดิ์ปี 64 เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นนะครับมีดสาริกาเลื่อนสมณศักดิ์ รุ่นแรกปี 64 ใบขนาด 1.5 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 3 นิ้วนะครับ ต่อกลายเสมาครึ่งใบ แล้วก็อักขระเลขกันสวยงามเข้มขลัง ต่อโค้ดปุญญากาโมปปม100 ปี แล้วก็หมายเลข 339 เป็นรุ่นแรกนะครับที่ต่อคำว่าเจ้าคุณพัดนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สลาหลังเก่าอายุเกือบ100 ปีเลยนะครับเป็นไม้มะค่าแต้นะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณสาริกาแบบนี้นี่สร้างน้อยครับเพียง400เล่มเท่านั้นนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น มีดใบขนาด5 นิ้วรุ่น เลื่อนสรรพศักดิ์ ปี 64 ถือเป็นมีดเลื่อนสรรพศักดิ์รุ่นแรกนะครับตั้งแต่มีการจัดสร้างมานะครับตอกลายเสมาครึ่งใบ ทรงพัดยศนะครับมียันมิอยู่ด้านใน นะครับยันพระเจ้า5พระองค์ นะครับต่อโค้ดปุญญากาโมปม100 ปีเล่มนี้นี่หมายเลข381นะครับ จำนวนการสร้างน้อยนะครับเพียง 1,500 เล่มเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับที่ต่อคำว่าเจ้าคุณพัฒน์นะครับ ต่อยันตรีนิสิงเห นะครับ ถือว่าสวยงามเข้มขลังมากๆเลยนะครับเป็นที่นิยมมานานแล้วนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สลาหลังเก่าอายุเกือบ100 ปีเลยนะครับ ถือเคล็ดนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะก็มาอยู่ให้ดีขึ้น มีดเลื่อนสรรพศักดิ์เนี่ยเป็นรุ่นที่นิยมมานานแล้วนะครับ อนาคตเนี่ย มีองค์ประกอบในการที่จะเป็นมีดราคาหลักหมื่นเป็นมีดหลัก เนี่ยนะครับมีทุกองค์ประกอบเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ส่วนตัวผมนี่ชอบมากๆเลยนะครับรุ่นนี้ หลวงพ่อท่านเลื่อนสรรพศักดิ์นะครับจาก พระครูนิวิตปุญญกรนะครับซึ่งก็เป็นชั้นสามัญนะครับเลื่อนแบบก้าวกระโดดเลยนะครับเป็น พระราชมงคลวชิราจารย์นะครับหรือ ชั้นราชนั่นเองนะครับ เลื่อนสรรพศักดิ์แบบก้าวกระโดดนะครับ กิจการก็จะเป็นมีดวาระพิเศษเช่นกันนะครับออกปี64ต่จากนี้ก็จะเป็นนะครับ มีดรุ่นมหาบารมีปุญญากาโม ตอกลายยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ เป็นมีดวาระพิเศษ ออกมาใกล้ๆกันกับมีดเลื่อนสรรพศักดิ์นั่นแหละครับ ตอกโค้ดพัดร้อยนะครับ เล่มนี้นี่หมายเลข93นะครับสร้างน้อยนะครับเพียง 1,000 เล่มเท่านั้นนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สลาหลังเก่าอายุเกือบ100 ปีเลยนะครับ ปัจจุบันนี้หายากมากๆแล้วนะครับถ้าใครสนใจ ส่วนรายการก็จะเป็นมีดวาระปกติวัดสร้างเองหรือมีดประจำปีนะครับ เป็นมีดปี 64 ตอกลายกงจันนารายณ์ ตอกโค้ดพัดร้อยนะครับพิเศษเล่มนี้นี่ตอก2โค้ดเลยนะครับ ด้านฝักทำจากไม้สลาหลังเก่าอายุเกือบ100 ปีเลยนะครับใครสนใจ รายการต่อไปก็จะเป็น สิงห์วงเดือน งาแกะนะครับ ที่นี้ก็จะเป็นสิงห์งาแกะ วงเดือนนะครับ รุ่น 99 มหามงคล รวยรวยรวยนะครับออกปี 63 เป็นสิงห์แกะแบบทรงเครื่องเลยนะครับสวยงามเข้มแข็งมากๆเลยนะครับ เส้นรอบวงเนี่ย ประมาณ3 เซนนะครับ ความหนาประมาณครึ่งเซน นะครับแกะ ออกมาได้สวยงามเข้มขลังมากๆเลยนะครับ แกะจากงาที่มีทะเบียนนะครับขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับสิงห์ทรงเครื่อง นะครับจะมีปีกมี โอ้อลังการเลยนะครับเนี่ยอลังการเลยนะครับ นานทีจะมีเข้ามาแบบนี้นี่นะครับ พิเศษนะครับ หมายเลข12เป็นหมายเลขวันเกิดของหลวงพ่อด้วยนะครับสร้างน้อยเพียง99ตัวเท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองสนใจรายการไหนก็ทักสอบถาม กันได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นมีด ปากกา 2.5 นิ้ว ด้ามงาฝักงาแหมเงินปี 65 ที่จะนี้จะเป็นนะครับมีดใบขนาด 2.5 นิ้ว ปี 65 ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลยันสวยงามเข้มขลัง ตอกโค้ดพัด101ด้ามและฝักทำจากงาแท้ แหมเงินสวยงามเข้มขลังมากๆนะครับพิเศษเล่มนี้นี่เป็นด้ามตัดนะครับซึ่งจะหายากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้ามตัดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่นิยมเลยนะครับแล้วก็เล่มนี้นี่มีรอยจานหมึก สีทองนะครับเป็นลายมือแท้ๆของหลวงพ่อนะครับซึ่งหลังๆมาเนี่ยหลวงพ่อท่านจะไม่จานนะครับ เล่มนี้นี่เป็นของแม่ค้าที่อยู่บริเวณวัดนะครับขออนุญาตนะครับหลวงพ่อให้จานให้นะครับก็ ถือว่าสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นสิงห์งาแกะ8รอบ ที่นี้จะเป็นสิงห์งาแกะ8รอบ นะครับ เป็นพิมพ์เล็ก ซึ่งตัวนี้นี่แกะออกมาได้สวยงามเข้มขลังมากๆเลยนะครับ หมายเลข 89 นะครับ โอ้เลขก็สวยเลยนะครับ พ่อพลาย มีงาข้างเดียว หรือที่เรียกว่างาโทน งาที่ตันตั้งแต่โคนถึงปลายเนี่ยเรียกว่างามหาอุด สิงแกะ8รอบเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของสิงแกะของหลวงพ่อเลยนะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้หายากแล้วก็ราคาเนี่ยไปไกลมากนะครับ งาไทยแท้มีทะเบียนนะครับงาไทยเนี่ย ความเนียนของงาเนี่ยจะดีกว่างานอกนะครับ แล้วก็หายากด้วยนะครับ นี่เลยนะครับสิงห์8รอบสิงห์อันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับ ทีนี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบออกปี58ปลุกเสก3ไตรมาสเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆเลยเนื้ออัลปาก้าแบบนี้นี่สร้างเพียงแค่ 2,000 เหรียญเท่านั้น นะครับเป็นเหรียญที่เซียนรุ่นเก่าๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ ผ่านพิธีเสา5ปี60ด้วย นะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ปลุกเสกในพระมหาวิหารพระพุทธชินราชนะครับซึ่งการที่จะเข้าไปปลุกเสกนั้นเนี่ยถือว่า เป็นเรื่องยากมากๆเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนี่เป็นเหรียญที่น่าใช้ที่สุดอีกเหรียญนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินเผารุ่นโคตรเหนียวนะครับ ทีนี้จะเป็นนะครับพระเนื้อดินเผารุ่นโคตรเหนียว ปลุกเสก5ไตรมาสเลยนะครับตั้งแต่ปี 58 59 60 61 แล้วก็ 62 นะครับจำนวนการสร้าง 84,000 องค์หลวงพ่อสร้างไว้เพื่อ แจกให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ เอามาแจกตั้งแต่ปี 63 แล้วก็พระครูไพศาลเนี่ยเอาไปบรรจุกรุซะส่วนใหญ่เลยนะครับดังนั้นเหลือหมุนเวียนเปลี่ยนมืออยู่ไม่กี่องค์เท่านั้นจะหาสภาพสวยๆวันนี้ก็หายากนะครับ ซึ่งประสบการณ์เนี่ยนะครับก็คือ เข็มฉีดยาเนี่ยฉีดไม่เข้านะครับเขาก็เลยเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นโคตรเหนียวนั่นเองนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินเผา ทีนี้จะเป็นนะครับ พระเนื้อดินเผาออกปี 65 นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระพุทธปางจกบาทนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของมหาโภคทรัพย์นั่นเอง นะครับก็คล้ายๆกับพระอุปคุตนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีหนุมานแบกแท่นนะครับ ซึ่งหนุมานเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของความ มั่นคงมั่งคั่งนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นยันณหน้าทอง นะครับเป็นยัน ของหลวงพ่อเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพระพิมพ์ชุดนี้นี่ ถือว่าเป็นพระพิมพ์ที่ มีพุทธคุณเด่นในเรื่องของ ทำมาหากินค้าขายคล่องนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ออกปี 65 แล้วก็ สร้างน้อย พบเจอยากมากๆนะครับเป็นพระที่ล้อพิมพ์มาจาก ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ดังนั้นท่านใดสนใจนะครับราคาแบ่งปันก็ทักถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นตะกรุดมหาครอบรุ่นแรกนะครับ เป็นวัตถุมงคลวาระพิเศษหลวงพ่อดำริให้จัดสร้างเองนะครับปลุกเสกเมื่อวันที่ 8 มีนาคมปี 61 ขนาดของตะกรุดเนี่ยจะมีความยาวประมาณ 4 นิ้วนะครับมีโค้ดแล้วก็หมายเลขทุกดอก ดอกนี้นี่หมายเลข 46จำนวนการสร้างน้อยนะครับเพียงแค่ 96 ดอกเท่านั้นเลยนะครับ หลวงพ่อท่านเมตตาลงอักขระเลขยันต์จารด้วยมือของท่านเอง ถือว่าเป็นวิชาเอกของท่านอีกวิชาหนึ่งนะครับที่ลูกศิษย์ใกล้ชิดจะรู้ดีว่าตะกรุดของท่านเนี่ยมีคุณพิเศษมากมายยิ่งนักนะครับ ปัจจุบันก็หายากมากเลยนะครับสำหรับตะกรุดมหาครอบรุ่นแรกเนี่ยนะครับ ก็จะมีพระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกนะครับนั่นก็คือหลวงพ่อพัดของเราแล้วก็หลวงพ่อวันวัดคลองคูนหลวงพ่อแสวงวัดโพแดนหลวงพ่อรวยวัดหอไกรแล้วก็หลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลเลยนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นมีดขนาดสาริกาปี 59 นะครับ ทีนี้จะเป็นนะครับ มีดสาริกาใบ 1.5 นิ้วยาวรวมประมาณ 3 นิ้วนะครับตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ด้านและฝักเนี่ยทำจากไม้พยุงนะครับ พิเศษนะครับมีรอยจานนะครับเป็นลงเหล็กจานให้ที่แหมหลายจุดเลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยไปเช่ามาตั้งแต่ปี 59 นะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนั่นเองนะครับเช่าเก็บไว้แล้วก็แบ่งมาให้บูชานะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ การที่จะหา มีที่ลงเหล็กจานแบบนี้นี่หายากแล้วนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น ผ้ารอยเท้าอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ ทีนี้จะเป็นนะครับผ้ารอยเท้ารุ่น3ชอนะครับ สร้างแล้วก็ปลุกเสกปี 47 นะครับถือว่าเป็นผ้ารอยเท้าอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเลยนะครับถือว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับพิเศษนะครับผืนนี้นี่มี รอยจานลายเซ็น เป็นชื่อหลวงพ่อด้วยนะครับก็ เข้มขลังเลยและปัจจุบันนี้ก็หายากมากๆแล้วนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นช่วงที่ เพื่อนๆรอคอยนะครับนั่นคือช่วงแบ่งปันแค่พันเดียว สำหรับ คลิปนี้เราก็จะมีมาแบ่งปันก็คือ เหรียญเจ้าสัวบอยท่าพระจันทร์จัดสร้างนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับรุ่นหนึ่งก็พันกว่านะครับ และปัจจุบันเนี่ยหายากแล้วด้วยนะครับ ราคาเนี่ยขยับขึ้นเรื่อยๆ ต่อให้ราคาสูงแค่ไหนเนี่ยนะครับก็ไม่น่ากลัวเท่ากับของเก๊นะครับ ดังนั้นเหรียญนี้แท้ตลอดชีพนะครับ เลี่ยมกับผิวไว้อย่างดีนะครับแต่ไม่มีกล่องนะครับ นี่นะครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ ปัจจุบันก็เกือบ 2,000 นะครับหรือ 2,000 กว่าแล้วแต่ ว่าใครจะปล่อยนะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็น พระเนื้อดินเผา นะครับเป็นพระพุทธปางจกบาทนะครับแล้วก็ นั่งบนหนุมานแบกแท่นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันณหน้าทองนะครับ ออกปี 65 นะครับเป็นพระของหลวงพ่อนะครับกับหลวงพ่อพัฒน์ของเรานะครับ พระพุทธปางจกบาทเนี่ย ก็แทนคำว่าอุดมสมบูรณ์นะครับโชคลาภนั่นเองนะครับ ส่วนหนุมานเนี่ย เป็นตัวแทนของความมั่นคงมั่งคั่งนะครับ ดังนั้นนี่ พระพิมพ์นี้นี่จึงเป็นพระที่น่าใช้ที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับออกปี 65 แล้วก็สร้างน้อยด้วยนะครับไม่ค่อยพบเจอ นะครับ ส่งเสริมในเรื่องของการทำมา ค้าขายนะครับคล่องนั่นเองนะครับ ปล่อยเช่าองค์หนึ่งก็500นะครับ ซึ่งทั้งสองรายการเนี่ยนะครับ 2,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ แต่เราแบ่งปันแค่1,000 เดียวใครที่สนใจ รีบทักสอบถามมาได้เลยนะครับ ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเองปีลึกๆรวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน